โอเค งั้นเรามาเพลงแรกเลย เพลงสั่นครับ น่าจะเป็นเพลงแรกที่ทำให้หลายๆคนรู้จัก Bra Branner ด้วย
ใช่ครับน่าจะเป็น
เพลงนี้
น่าจะสักปี <laughs> โอ้โหสองห้าสี่ เจ็ดสิบแปดอะไรประมาณสี่แปดอ่ะ
อ่า ครับ
น่าจะประมาณนั้น
เนี่ยสมควรเป็นตำนาน โอเค เพลงนี้อยู่ในคีย์อะไรครับ
ดีเลยครับ
ดีเนาะ ก็ drop D อยู่แล้ว
ดี ใช่ครับ <laughs> จริงๆวงเราชอบแซวครับทุกเพลงอยู่ในคีย์ดี
ก็เป็น drop D ไง
ไม่ไม่ดีไม่ดีก็ E ไม่ดีก็ E อยู่ประมาณเนี้ยครับมี A หลุดมาบ้างมี
อ่าอ่า
C หลุดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
D ครับ
โอเค
ส่วนใหญ่
ที่ ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ครับ ลอง เล่น riff ให้ดูหน่อยครับ riff ก็อธิบาย drop D ได้ดีมากเลย riff ที่ขึ้นเพลงมา
จริงๆแล้วเอ่อ
มันจะเป็นกีตาร์เหมือนผมไปดูที่ซ้อมกันเหมือนเปิด
ครับ
loop ใช่ไหม
ใช่ครับตอน line intro ครับ
โอเค ครับ
ปัจจุบันเล่นมันจะไม่เล่นแล้วครับจะยืนเท่ๆหล่อๆ
อ่า เปิดเปิด Data เอา
เปิด Data เอาตอน intro จะเป็นงี้นะครับ
ก็เป็นคอร์ดอยู่ใน shape ของ power chord แหละเนาะแล้วก็มีเติมมี
ใช่ครับ
major seven อยู่อันหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพอ drop D เนี่ยมันทำให้ผมเล่นตรงนี้ง่ายตรงที่มัน
อ่า
เพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็น
G กับ A มันต้องเหมือนมันต้องขึ้นมา
ใช่แล้วเราอันนี้มันจะได้โทนเหมือนแบบ
เมื่อกี้ เออมันจะมีความแกว่งแกว่ง
ใช่มันจะเนี่ยคือผมว่า
เออ
drop D สไตล์ กับเอกลักษณ์ของมันเนี่ยมันจะมีความเหมือนแบบ
แกว่งแกว่งอะไรเงี้ยโน้ตมันแกว่ง่แกว่งเนาะโอเคแล้วไอ้
ใช
riff หนักๆที่ขึ้นมา
แล้วพอเข้ามามันก็จะเป็น อันนี้คือจะ drop D ชัดเจนเลยครับก็จะเป็น
ครับ อ่า
อืม
ก็คอร์ดมันก็อันนี้คือ D ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มี
ใช่คือ
G แล้วก็ เนี่ยมันมีคอร์ดเหมือนคอร์ดประหลาดอยู่นิดนึงเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าก็เป็นเหมือนตอนตอนนั้นก็ได้คิดเป็นเสียงอะเนาะ
เออตอนนั้นผมตอนนั้นไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่ามันเป็นคอร์ดอะไรเลย
นอกคิดแต่ว่ามัน
ใช่
ถ้าอย่างที่บอกว่าเป็นป๊อปที่ sound เป็น metal คอร์ดเนี้ยไม่ค่อยป๊อป ถูกไหมมันคือคอร์ดแบบ
มันเหมือนมาหลุดมาหลุดครึ่ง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 เสียงอะไรแต่จริงๆแล้วแบบพอเพลงเนี้ยอันนี้ไม่ได้ลอกเลยนะแต่ด้วยความที่พอออกมาปุ๊บมันเหมือนมีตอนนั้นพี่ป้างออกเนี่ยครับแมน
อ่า ครับ อ่า
แมนก็จะมี rhythm lick ที่เป็นแบบ riff คล้ายๆอะไรเงี้ยผมจำได้
อ่าอ่า
ช่วงนั้นตื่นเต้นมากครับตอนนั้นสมัยนั้น Hot Wave เขาเปิดเขาจะเปิดเพลงสั่น
อ่า
แมน แล้วก็ Clash เพลงอะไรนะไฟรักหรืออะไรไม่รู้ว่า
อ่า
เขาจะมี riff
drop D เหมือนคล้ายๆกัน
riff อะไรอย่างเงี้ยเรียงเรียงกันสามเพลงแบบโทนโทนเนี่ยครับ
ครับ เพราะจริงๆเมื่อกี้คือ D คือคอร์ดหนึ่งใช่ไหมมี G คอร์ด C แล้วก็มีคอร์ดไอเนี้ยครับคอร์ด B flat อะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนจะเป็น อ่า
คอร์ดคอร์ดแบบ flat หก minor flat flat หก
เออ แต่เอาจริงๆผมก็จำไม่ได้นะถึงวันเนี้ยพอพอพอเราเล่นเป็น
เออ
riff เนี้ยเราจำไม่ได้ว่าเฮ้ยปกติเราเล่น
เออ เล่นอะไรวะ
เล่นคอร์ดอะไรวะเพราะ
เออเพราะเราจำเป็น
เวลาไปเล่นเพลง
riff ใช่ไหม
ใช่เราทำ riff แต่พอเวลาไปเล่นอะคูสติกผมจะกลายเป็น
ก็คือตัดไอคอร์ดนั้นทิ้งไป
เออใช่
นะครับตอนนี้ก็ได้เป็นการปรับผสมแบบป๊อปกับ เมทัลเลยนะครับทีนี้มันจะเห็นจบว่าเป็นไอ
ครับ ใช่
ใหญ่ๆแล้วในท่อน verse อะครับผมไปดูใน playthrough อะก็จะเล่นเป็นคอร์ดแล้วก็จะเล่นเป็นอะไรประมาณนี้นะ
อ่าฮะ ก็คืออันนี้ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับผมจะเปลี่ยนปัจจุบันเพราะว่าถ้าตอนที่เล่นอัดอะด้วยความที่ตอนนั้นเราจะเล่นมันเหมือนแค่แบบ
อ่า
เป็นตีคอร์ดธรรมดาเลยแล้วก็มีลายต้องต้องต้องแต่งอะไรแต่พอพอปัจจุบันที่พอเราเล่นผมก็จะกลายเป็น
เป็นตีคอร์ด
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยการที่เปลี่ยนเป็นอะไรนะเอ่อผมเล่นเหมือนเป็นอีกลายหนึ่งขึ้นมาเป็น
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วก็ใช่แล้วก็มาเล่นโน้ตตัวเดิมแหละเพียงแต่เปลี่ยนสัดส่วนเป็น
อ่าก็มีฮาร์โมนิก harmonic อันนี้ก็เป็นลูกพวก
เพิ่มเติมเข้าไป
metal ชอบใช้เนาะไอ้ลายพวกนี้
ใช่ใช่แต่ว่าบางทีด้วยอารมณ์บางทีผมก็จะกลายเป็น อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเติมเติมเติมเข้ามาแต่ก็คือยังวนๆอยู่ตามเนี้ยแล้วแต่อารมณ์ครับเพลงนี้มันนาน
ก็เติมเติมเข้าไป
<laughs> มันนานจนรู้สึกว่าแบบเออบางทีเราก็แบบ
คิดลายใหม่เลยก็ได้
คิดลายใหม่เลยเปลี่ยนไปครับ
ครับแต่หลักๆก็มันอยู่บนทางเดินคอร์ดในคีย์ D major เนาะ
ใช่แต่หลักๆก็จะอยู่บน ใช่ ใช่
แล้วในท่อนคอรัสครับหนัก
อ่าคอรัสมันก็เหมือนที่ตอนคุยใน
หนัก หน่วง
drop D เลยครับผมจะเล่นเป็น อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็จะมี D เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็น D
ใช่
power chord เป็น nine มี major seven
ครับเป็นนาย เข้ามา
แล้วก็เป็นคอร์ด G เนาะ
ใช่ครับ
G ก็คือเติม nine ด้วย
เติมนายด้วยเป็นบ้าติดนาย
แล้ว harmonic
<laughs> ผมรู้สึกว่าการที่เล่น drop D ทำให้เราติดนายโดยไม่รู้ตัว
เอ่อง่าย
อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็น
ครับแล้วไอ้ harmonic เมื่อกี้คืออะไรนะครับ อ่าก็มันก็อยู่ในคีย์พอดี
ใช่ครับอันนี้ ถ้าเป็นเด็กยุคเราอ่ะ
อ่า
จะนึกออกว่าเหมือนเพลงอะไร
เพลงอะไร
พานามาที่มันจะมา
อ๋อแวนเฮเลนเออ อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะจะชอบแบบ
อ่า ฮะ
แกจะน้าแกจะชอบแบบมีโผล่ลูกอะไรอย่างงี้มาใช่แล้วก็ติดมา
อ่าอันนี้ก็คือเราก็เรียกว่าเอาเสียงที่เราได้ยินในเพลงดังๆที่มันอยู่ในหัวเราอ่ะ
จริง ว่ามันอยู่ในหัวคือมันเขาเรียกว่าอะไรบางทีเขาจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมีความโบราณมีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีมันฝังอยู่ในหัวโดยที่แบบเราก็พยายามแก้ด้วยกันใส่อะไรที่เราได้ยินมาใหม่ๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 นะครับแต่ว่าก็มันก็ลงตัวได้แต่ harmonic พวกนี้มันก็จะอยู่ในคีย์ที่มัน ที่มันเป็นสายเปิดสายเปิดอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ด้วยความที่มันเป็นดีมันทำให้
อ่า
ไปไปตรงไหนไปตรงไหนก็ไม่หลุด
ได้ ครับผม
อ๋อเพราะมันจะมีท่อนหนึ่งท่อน bridge ครับ
อ่า
มันก็จะเป็นสไตล์เดิมเนี่ย เนี่ยมันจะได้ในสิ่งที่ drop D ให้ อย่างเงี้ยอ่าผมก็จะ
อ่า ก็จะมีไอเนี่ยไอนายอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มี
ผมจะมาเพิ่มสัดส่วนใช่เป็นนายเข้ามา
อ่า
ใช่
ครับ
มันก็เนี่ย drop D มันสนุกตรงที่เราใส่นายแล้วมันมันได้แบบ
อืม มันไม่ทรมานนิ้วด้วยมันไม่ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ใช่มันไม่ต้องเป็นอย่างนี้จบครับมีอะไรแค่นี้ไม่มีอะไรมากเพลงนี้
เออโอ้ อ่านะครับ
ง่ายๆ
อ่า